ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อหลายปีก่อนจักรวรรดิเฉินปิงเทียนถูกตระกูลโหมรุกรานยามนั้นตระกูลโหมได้นำคนของนิกายกระบี่ทองคำและนิกายนักฆ่าไปแต่พวกมันทั้งหมดกลับถูกสังหาร ยามนี้เฉินเซี่ยงถูกผนึกนิกายเสียงสวรรค์ถอนตัวจักรวรรดิเฉินปิงเทียนจึงไร้ที่พึ่งพิง ยิ่งด้วยจักรวรรดิเฉินปิงเทียนครอบครองเหมืองแร่มากมายตระกูลโหมจึงหมายตาจักรวรรดิเฉินปิงเทียนอีกครั้ง จักรวรรดิเฉินปิงเทียนและหุบเขาเหมันคือขุมกำลังเดียวกันสตรีผู้ทรงพลังของสถานที่ทั้งสองแห่งหนึ่งคือภรรยาของเฉินเซี่ยง ส่วนอีกหนึ่งคือน้องสาวร่วมสาบานที่เป็นที่หมายตาของผู้คนต่อให้พวกนางทรงพลังและมากพรสวรรค์แต่พวกนางยังคงเป็นสตรีพวกนางยังอ่อนแอและไร้พลัง บางคนเชื่อถือเช่นนั้นพวกมันจึงไม่ลังเลที่จะช่วงชิงเหมืองแร่ของจักรวรรดิเฉินปิงเทียน ที่เหมืองแร่เหล่านั้นมีผู้คุ้มกันแต่เมื่อมีผู้บุกจู่โจมยึดครองผู้คุ้มกันเหล่านั้นจะรีบหนีทำให้ผู้ที่เจ้าจู่โจมคิดว่าผู้คุ้มกันเหล่านั้นหลบหนีด้วยความหวาดกลัวแต่แท้จริงแล้วผู้คุ้มกันเหล่านั้นได้เรียกผู้เชี่ยวชาญระดับสูงมาแม้ผู้ที่บุกจู่โจมจะเก่งกาจแต่พวกมันก็ถูกจักรวรรดิเฉินปิงเทียนสังหารจนหมดนอกจากนี้กลุ่มผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงพลังที่ถูกส่งออกมานั้นยังมีสตรีผมขาวผู้งดงามอยู่ด้วยเหลิงยู่หลานคือสตรีผู้งดงามล่มเมืองแต่หากกล่าวถึงเรื่องสังหาร นางคือปีศาจที่ขึ้นมาจากขุมนรก นางสังหารได้อย่างโหดเหี้ยมเปรียบจู่โจมได้อย่างดุดันจนทำให้ผู้ที่เห็นต่างโลหิตเดือดพล่าน ขุมกำลังใดก็ตามที่เข้ายึดครองเหมืองแร่ของจักรวรรดิเฉินปิงเทียนล้วนมีจุดจบคือความตายและหนึ่งในขุมกำลังที่ถูกสังหารมากที่สุดคือนิกายกระบี่ทองคำนอกจากจักรวรรดิเฉินปิงเทียนจะประสบชะตากรรมเช่นนั้นแล้วนิกายยอดนักสู้ก็ประสบเช่นเดียวกันแต่นิกายยอดนักสู้ก็ได้สังหารผู้บุกรุกจนหมด ขุมกำลังภายนอกทราบว่าขุมกำลังใหญ่ในเฉินวูแผ่นดินใหญ่ร่วมมือกันหากถูกรุกรานพวกเขาจะหนีไปก่อนเพื่อขอความช่วยเหลือจากขุมกำลังอื่นๆหลังจากนั้นเหล่าผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังก็จะกลับมาสังหารผู้รุกรานจนหมด ด้วยเหตุนั้นเหล่าขุมกำลังขนาดใหญ่จำนวนมากจึงถูกขุมกำลังของเฉินวูแผ่นดินใหญ่ทำลายจนหมดทั้งยังช่วงชิงสมบัติของพวกมันจนเกลี้ยง แต่สิ่งที่ขุมกำลังอื่นๆไม่ทราบคือผู้เชี่ยวชาญของงนกายสยบมังกรและผู้เชี่ยวชาญของสำนักสังหารปีศาจได้แฝงตัวอยู่ในเฉินวูแผ่นดินใหญ่คนกลุ่มนี้จะเคลื่อนไหวอย่างลับๆหากมีผู้เข้าจู่โจมเฉินวูแผ่นดินใหญ่ก็ไม่แปลกที่จะถูกสังหารลง สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ขุมกำลังที่ต้องการจู่โจมเฉินวูแผ่นดินใหญ่เกิดการเรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่นว่าการเข้าจู่โจมเพียงลำพังคือความผิดพลาดเพราะการจู่โจมเพียงลำพังเท่ากับเผชิญหน้ากับยักษ์ย้าย ดังนั้นพวกมันต้องร่วมมือ แต่ถึงอย่างนั้นยังมีผู้เชี่ยวชาญบางคนที่อยู่ในเงามืดคอยปั่นป่วนทำให้ขุมกำลังอื่นๆไม่พอใจจนทำให้ไม่อาจร่วมมือกันได้นอกจากนี้ยังมีขุมกำลังอีกมากที่ประสบกับเรื่องราวเช่นนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเพราะฝีมือของตระกูลต้วนตระกูลต้วนถนัดเรื่องราวเช่นนี้มากที่สุด ตั้งแต่เฉินเซี่ยงถูกผนึกแดนสวรรค์ชั้น10ใหม่นี้กลับกลายเป็นปั่นป่วนโกลาหลแดนปีศาจและแดนอสูรรุกรานแดนมนุษย์ขุมกำลังในแดนมนุษย์จำนวนมากจ้องจะยึดครองเฉินวูแผ่นดินใหญ่เหตุการณ์นี้ทำให้แดนปีศาจและแดนอสูรฉวยโอกาสขยายดินแดนอย่างช้าๆเฉินเซี่ยงเดาได้แม่นยำว่าภายนอกกำลังปั่นป่วนวุ่นวายเขาจึงต้องการออกจากผนึกให้เร็วขึ้นและวางแผนผนึกรวมแดนสวรรค์ชั้น10ให้เป็นปึกแผ่นเมื่อยามนั้นมาถึงเขาจะก้าวไปยังแดนสวรรค์อย่างวางใจ หากต้องการให้แดนสวรรค์ชั้น10ไร้ซึ่งความปั่นป่วนวุ่นวายสิ่งแรกที่ต้องทำคือเพิ่มพูนความแข็งแกร่งของนิกายสยบมังกรและเฉินวูแผ่นดินใหญ่จากนั้นสังหารปีศาจและอสูรที่กระหายเลือดในแดนปีศาจและแดนอสูรและสุดท้ายข่มขู่ขุมกำลังในแดนมนุษย์ที่มักใหญ่ฝ่ายสูง เฉินเซี่ยงใช้เวลา10วันในการแยกเอาพลังดั้งเดิมออกจากผลึกทรายของน้ำแข็งโบราณมังกรทองเขาเก็บพลังดั้งเดิมไว้ในลักษณะของมุกภายในตันเถียนแม้ยามนี้ยังไม่อาจใช้พลังเหล่านั้นได้แต่ภายหลังย่อมใช้มันเป็นแหล่งพลังงานยามวางขายพลังขนาดใหญ่ที่ทรงพลังได้ น้ำแข็งโบราณมังกรทองคือน้ำแข็งโบราณคุณภาพสูงหลังจากแยกเอาพลังงานบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในออกมาทั้งหมดแล้วคุณภาพของพลังงานที่ได้เทียบได้กับเม็ดหยาบปราณเทพที่สกัดกลั่นด้วยสมุนไพร 5,000 ชุด ผลลัพธ์ที่ได้ทำให้เฉินเซี่ยงพึงพอใจเป็นอย่างมากนอกจากนี้เขายังมีน้ำแข็งโบราณคุณภาพสูงอีกจำนวนมากที่ขโมยมาจากคลังของวิหารเพลิงพระเจ้า วิหารเพลิงพระเจ้าในเมื่อพวกเจ้ากล้าผนึกข้า กล้าคิดใช้คนสนิทมาข่มขู่ข้า เช่นนั้นพวกเจ้าอย่าได้ตำหนิข้า เฉินเซี่ยงหวนคิดถึงหลายสิ่งอย่างเดือดดาลเขาเกลียดผู้ที่ข่มขู่เขามากที่สุดโดยเฉพาะผู้คิดใช้สตรีของเขามาข่มขู่ แต่นั่นเป็นเพียงสิ่งที่เฉินเซี่ยงคิดวิหารเพลิงพระเจ้ายังไม่ลงมือทำเพราะยังไม่ถึงเวลายามนี้เซียนหวางผู้ควบคุมวิหารเพลิงพระเจ้ากำลังรอให้เวลาถึง10ปีตามที่มันกำหนด หากภายใน10ปีไม่มีผู้ใดมาช่วยเหลือเฉินเซี่ยงพวกมันจะสรุปว่าสถานการณ์ปลอดภัยและเริ่มลงมือ เฉินเซี่ยงรู้ว่าเรื่องหลักที่วิหารเพลิงพระเจ้าต้องจัดการคือการคืนชีพจักรพรรดิน้ำแข็งเฉินเซี่ยงทราบมาจากหลู่ชินเหลียนว่าจักรพรรดิน้ำแข็งนั้นชั่วร้าย ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจว่าหากออกจากผนึกนี้ได้และไม่มีเรื่องเร่งด่วนอื่นๆเขาจะมุ่งหน้าไปยังดินแดนน้ำแข็งโบราณเพื่อทำลายจักรพรรดิน้ำแข็ง มิเช่นนั้นเขาย่อมไม่อาจคลายความเกลียดชังในใจ เม็ดยาน้ำแข็งโบราณมีสีขาวบริสุทธิ์เฉินเซี่ยงตั้งชื่อให้มันว่าเม็ดยาน้ำแข็งโบราณภายในเม็ดยาไร้ซึ่งพลังความเย็นที่รุนแรงมีเพียงพลังความเย็นที่อ่อนจางเท่านั้น เม็ดยาน้ำแข็งโบราณในฝ่ามือของเฉินเซี่ยงสกัดกลั่นขั้นจากผลึกทรายของน้ำแข็งโบราณมังกรทองคุณภาพของมันเทียบได้กับเม็ดยาปราณเทพที่สกัดกลั่นขึ้นจากสมุนไพร 5,000 ชุด เมื่อกินเม็ดยาน้ำแข็งโบราณเข้าไปเฉินเซี่ยงก็เริ่มดูดซาบในทันทีสิ่งที่ทำให้เฉินเซี่ยงมีความสุขคือพลังงานที่ได้จากเม็ดยาน้ำแข็งโบราณเข้าสู่ตันเถียนและรูปแบบสัตว์เทพทั้ง5ของตนอย่างง่ายดายโดยไม่ทราบสาเหตุกระทั่งเริ่มก่อตัวเป็นมุกสวรรค์ พลังงานบริสุทธิ์เหล่านี้ได้รับผลกระทบมาจากพลังดั้งเดิมพลังงานดั้งเดิมมีนามเรียกขานอีกอย่างว่าพลังธรรมชาติพลังงานที่อยู่ภายในน้ำแข็งโบราณจึงเริ่มแปรเปลี่ยนอย่างเชื่องช้าทำให้ค่าบ่มเพาะได้ง่ายขึ้น เฉินเซี่ยงตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เขาคาดไม่ถึงว่าจะได้ผลประโยชน์จากน้ำแข็งโบราณมากมายขนาดนี้ยามนี้เขามั่นใจหากไม่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นเขาจะสามารถก้าวผ่านความทุกข์ตรมแห่งนิพพานได้อย่างง่ายดายและทำลายผนึกออกไปได้ภายใน10 ปีอย่างแน่นอน วันเวลาเคลื่อนผ่านยามนี้เฉินเซี่ยงถูกผนึกมา8 ปีแล้ว เฉินเซี่ยงผ่านวันคืนในช่วงที่ผ่านได้อย่างง่ายดายเขาเพียงสกัดกลั่นน้ำแข็งโบราณและเข้าสู่สภาวะการหลับไหลแห่งการบ่มเพาะเฉินเซี่ยงรู้สึกเพียงว่าเวลาเพิ่งล่วงผ่านไปไม่กี่เดือนเท่านั้น เขาคาดไม่ถึงว่ามันจะผ่านมา8แล้วนอกจากนี้เขายังปรุงยาอย่างกระตือรือร้น ในช่วงที่ผ่านมาเฉินเซี่ยงสกัดกลั่นน้ำแข็งโบราณไปแล้วกว่า800ก้อนน้ำแข็งโบราณเหล่านั้นล้วนมีขนาดใหญ่และคุณภาพสูงแม้พวกมันจะดูเหมือนประติมากรรมที่งดงามแต่เฉินเซี่ยงย่อมไม่เสียดายที่จะนำค้อนแห่งเทพผู้สร้างออกมาแปรสภาพให้พวกมันกลายเป็นผลึกทราย ยามนี้เฉินเซี่ยงสั่งสมพลังดั้งเดิมได้เป็นจำนวนมากซึ่งเพียงพอให้เขาสร้างข่ายพลังขนาดใหญ่คุ้มครองเมืองเมืองหนึ่ง อีกเพียง2 ปี เจ้าต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ก่อนเวลามิเช่นนั้นอาจเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นหลงเสวียอีกล่าวเตือน แม้ต้วนฉงจะกลับมาแต่พลังชายชรายังมีจำกัดนอกจากนี้เฉินวูแผ่นดินใหญ่ยังกว้างขวางหากผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากของวิหารเพลิงพระเจ้าผนึกกำลังจู่โจมเฉินวูแผ่นดินใหญ่ย่อมต้องตกเป็นของศัตรู แต่หากเฉินเซี่ยงออกไปได้แม้เซียนหวางจะเป็นผู้ควบคุมวิหารเพลิงพระเจ้าเขาย่อมมีวิธีการลดทอนกำลังพวกมันหรืออาจกระทั่งทำลายพวกมันจนสิ้นซากวิหารเพลิงพระเจ้ายั่วยุเขาทำให้เขาปรารถนาจะใช้ปราณเน่าสลายและผงกล่อมเทพกับพวกมัน แต่ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงความคิดยามที่เฉินเซี่ยงโกรธหากเกิดเขาถูกพบว่าใช้พิษแรกเริ่มทั้งสองชนิดวันที่แสนสงบสุขของเขาอาจสิ้นสุดและผู้คนมากมายอาจได้รับผลกระทบ มุกสวรรค์ใกล้เสร็จแล้วหากได้เม็ดยาน้ำแข็งโบราณอีก10 เม็ดสมควรทำให้มุกสวรรค์ชุดที่7ของข้าสมบูรณ์เฉินเซี่ยงกำศิลาแห่งการรู้แจ้งไว้แน่นหลายปีที่ผ่านมามันช่วยให้เขาก้าวผ่านวิกฤตครั้งแล้วครั้งเล่าและยามนี้เขาย่อมสามารถชักนำความทุกข์ตรมแห่งนิพพานที่7มาได้ แต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือต่อให้ชักนำความทุกข์ตรมแห่งนิพพานมาได้แล้วจะเป็นอย่างไร นั่นเพราะมีผนึกที่ทรงพลังขวางกั้นเฉินเซี่ยงอยู่ อีกเพียง2 ปีจะถึงยามที่วิหารเพลิงพระเจ้าเข้าจู่โจมเฉินวูแผ่นดินใหญ่แต่ถึงอย่างนั้นยามนี้เฉินวูแผ่นดินใหญ่กำลังถูกรุกรานจากขุมกำลังของปีศาจและอสูรรวมถึงขุมกำลังของมนุษย์เองบางขุมกำลังร่วมมือเข้ายึดครองเหมืองแร่แต่ยึดครองได้เพียงชั่วคราว มีเพียงไม่กี่ขุมกำลังในแดนสวรรค์ชั้น10ใหม่แห่งนี้ที่สามารถเข้ากลืนกินเฉินวูแผ่นดินใหญ่หนึ่งในนั้นคือวิหารเพลิงพระเจ้า ยามนี้วิหารเพลิงพระเจ้ากำลังกังวลถึงผู้อาวุโสใหญ่ผู้ลึกลับของนิกายสยบมังกรเวลา10 ปีคือเป็นเส้นตายที่พวกมันตั้งไว้หากผ่านไป10 ปีโดยที่ผู้อาวุโสใหญ่ของนิกายสยบมังกรไม่มาช่วยเหลือเฉินเซี่ยงพวกมันก็จะจู่โจมเฉินวูแผ่นดินใหญ่อย่างวางใจ ก่อนหน้านี้ต้วนชงได้เดินทางมาหาเฉินเซี่ยงเฉินเซี่ยงไหว้วานให้ชายชราส่งข่าวไปยังเฉินวูแผ่นดินใหญ่เพื่อให้เตรียมตัวรับการจู่โจมจากวิหารเพลิงพระเจ้าในอีก10 ปีให้หลัง หากทุกสิ่งราบรื่นเพียงปีครึ่งข้าก็จะออกจากผนึกนี้ได้ หวังว่าทุกสิ่งจะราบรื่น เฉินเซี่ยงกินเม็ดยาน้ำแข็งโบราณในมือนี่คือเม็ดยาน้ำแข็งโบราณเม็ดสุดท้ายที่จะทำให้มุกสวรรค์ของเขาสมบูรณ์ หลังงานมหาศาลไหลเวียนไปทั่วร่างชำระล้างร่างกายและสิ่งสกปรกจากนั้นไหลเวียนเข้าสู่ตันเถียนแทรกผ่านลงไปยังมุกสวรรค์ชุดที่7ยิ่งด้วยการชี้นำของศิลาแห่งการรู้แจ้งปราณภายในร่างดูราวกับมีปัญญาพวกมันโคจรตามเต๋าอันยิ่งใหญ่เพื่อเพิ่มพูนความแข็งแกร่งของร่างกายและให้กำเนิดมุกสวรรค์ของเฉินเซี่ยง หากเป็นทั่วไปมุกสวรรค์1เม็ดจะถูกสร้างขึ้นยามที่ก้าวผ่านความทุกข์ตรมแห่งนิพพานที่9แต่เฉินเซี่ยงกลับไม่เป็นเช่นนั้นเขามีมุกสวรรค์มาก1เม็ดภายในรูปแบบสัตว์เทพทั้ง5ของงอเขามีมุกสวรรค์มากมายอย่างเช่นยามนี้เฉินเซี่ยงต้องสร้างมุกสวรรค์ชุดที่7ขึ้นมานั่นหมายความว่าต้องทำให้สัตว์เทพแต่ละตัวมีมุกสวรรค์7เม็ด ปราณแท้จริงไหลเวียนตามการชี้นำของศิลาแห่งการรู้แจ้งเพาะสร้างมุกสวรรค์ขึ้นอย่างช้าๆปราณแท้จริงจำนวนมหาศาลที่ไหลทะลักเข้ามาในร่างกายเช่นนี้เทียบได้กับปราณที่ได้จากเม็ดยาสวรรค์หากไม่ได้ศิลาแห่งการรู้แจ้งช่วยเฉินเซี่ยงคงไม่อาจชักนำปราณแท้จริงจำนวนมหาศาลผสานกับเต๋าอันยิ่งใหญ่เพื่อขยายตันเถียนของตนเองได้ เม็ดยาน้ำแข็งโบราณที่เกิดจากน้ำแข็งขนาดยักษ์ย้าย10ก้อนมีคุณภาพสูงส่งยิ่งด้วยยามนี้เฉินเซี่ยงอยู่ตำแหน่งขอบเหวก่อนบรรลุเม็ดยาน้ำแข็งโบราณเม็ดนี้ย่อมช่วยสร้างมุกสวรรค์ของสัตว์เทพทั้ง5ให้สมบูรณ์ได้อย่างแน่นอน ครึ่งปีผ่านไปในพริบตาเฉินเซี่ยงดูดซับเม็ดยาน้ำแข็งโบราณจนหมดเขาสร้างมุกสวรรค์ชุดที่7เสร็จสิ้นทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นเขาเพียงต้องรอให้ความทุกข์ตรมแห่งนิพพานปรากฏหลังจากก้าวผ่านความทุกข์ตรมแห่งนิพพานเขาจะได้ครอบครองพลังแห่งกาการเหมาที่น่าเกรงขามและบรรลุเข้าสู่ขอบเขตนิพพานช่วงสุดท้ายซึ่งเป็นช่วงที่ยากลำบากที่สุด เฉินเซี่ยงนำค้อนแห่งเทพผู้สร้างออกมาแล้วระดมจู่โจมเข้าใส่ผนึกอย่างบ้าคลั่งยามนี้เขาทรงพลังกว่าเดิมมากเขาอยากทดสอบว่าสามารถสร้างความเสียหายให้ผนึกได้หรือไม่ซึ่งผลที่ได้ก็ไม่ต่างจากเดิม สิ่งที่เฉินเซี่ยงไม่รู้คือผนึกที่วิหารเพลิงพระเจ้าใช้ผนึกเขานั้นไม่ใช่ผนึกที่สร้างจากเซียนหวางแต่เป็นแผ่นข่ายพลังที่วิหารเพลิงพระเจ้านำลงมาจากแดนสวรรค์ หากวิหารเพลิงพระเจ้าไม่สามารถสอหาทรัพยากรที่เหมาะสมได้ทันกับผนึกที่เผาผลาญพวกมันจะไม่สามารถคงการทำงานของผนึกได้อีกเพราะผนึกชนิดนี้ใช้ทรัพยากรจำนวนมหาศาลในเวลาต่อหนึ่งชั่วยาม หากไม่ใช่วิหารเพลิงพระเจ้าคงไม่มีผู้ใดผนึกเฉินเซี่ยงเพราะการทำเช่นนี้เท่ากับเสียผลึกศิลาไปอย่างสูญเปล่ายิ่งต้องหล่อเลี้ยงผนึกที่ทรงเช่นนี้ไว้ทุกวันย่อมไม่ทราบว่าพวกมันเผาผลาญผลึกศิลาไปมากมายเท่าไหร่แล้ว ทำไมความทุกข์ตรมแห่งนิพพานถึงไม่มา ข้าสัมผัสได้ว่าความทุกข์ตรมแห่งนิพพานกำลังมาแต่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ หลังจากสร้างมุกสวรรค์ชุดที่7เสร็จสิ้นเฉินเซี่ยงสัมผัสได้เสมอว่าความทุกข์ตรมแห่งนิพพานกำลังมา แต่ยามนี้เฉินเซี่ยงกำลังถูกผนึกและตัดขาดจากโลกภายนอกเขากลัวว่าความทุกข์ตรมแห่งนิพพานจะได้รับผลกระทบหากมันไม่มาเขาย่อมไม่อาจทะลวงจุดตีบตันได้ เจ้าดูถูกความทุกข์ตรมแห่งนิพพานเกินไปหากเจ้าไม่ซ่อนตัวอยู่ในดินแดนลี้ลับเจ้าก็ยากจะหลบพ้นมัน โดยเฉพาะเจ้าที่เป็นนักปรุงยาแล้วความทุกข์ตรมแห่งนิพพานจะยิ่งน่าเกรงขามหากเจ้าสัมผัสถึงมันได้ นั่นแปลว่ามันกำลังเพิ่มพูนอานุภาพซึ่งต้องใช้เวลา หลงเสวียอีกล่าว เฉินเซี่ยงนั่งรออย่างสงบเขาหวังให้ความทุกข์ตรมแห่งนิพพานทรงพลังกระทั่งสามารถทำลายผนึกได้เพราะหากเขาก้าวผ่านความทุกข์ตรมได้เขาย่อมหนีออกไปจากที่นี่ได้เหมือนกัน ผู้นำวิหารแย่แล้ว ชายวัยกลางคนผู้หนึ่งเร่งเข้ามายังห้องหรูหราด้วยสีหน้าตกตะลึงพลางตะโกนลั่น เกิดเรื่องอะไรรีบพูดมา ผู้นำวิหารเร่งกล่าวถามชายวัยกลางคนที่เร่งร้อนผ่านผู้คุ้มกันเข้ามา แผ่นข่ายพลังมีปัญหามันกำลังดูดซับพลังงานอย่างบ้าคลั่งเมื่อเช้าเราเพิ่งเติมผลึกศิลาเข้าไปแต่นี้ผ่านไปยังไม่ถึงครึ่งชั่วยามผลึกศิลากลับถูกดูดซับพลังงานไปเกือบหมด หรือว่าเฉินเซี่ยงจะทำบางอย่างในนั้น เพราะสถานการณ์เช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นที่ใดมาก่อน ผู้นำวิหารคือชายชราผู้เป็นเซียนหวังมันรู้และเข้าใจแผ่นข่ายพลังเป็นอย่างดีจึงส่ายหน้าไม่น่าใช่ฝีมือของเฉินเซี่ยงเพราะหากมันทำได้จริงมันย่อมทำไปนานแล้วเดี๋ยวข้าจะไปดูเอง เมื่อผู้นำวิหารไปถึงสถานที่ผนึกเฉินเซี่ยงมันเห็นผู้คนมากมายกำลังนำผลึกศิลาจำนวนมหาศาลใส่เข้าไปในข่ายพลังเพื่อหล่อเลี้ยงทำให้ผนึกของเฉินเซี่ยงยังคงทรงพลังดังเดิม ภายนอกสถานที่ที่เฉินเซี่ยงถูกผนึกแผ่นข่ายพลังสองแผ่นที่ลอยอยู่กลางท้องฟ้ากำลังหมุนวนอย่างรวดเร็วและดูดซับพลังงานจากผลึกศิลาอย่างบ้าคลั่งทันทีที่ใส่ผลึกศิลาเข้าไปไม่กี่ชั่วอึดใจผลึกศิลาเหล่านั้นก็สลายกลายเป็นหมอกปราณลอยไปยังแผ่นข่ายพลังที่อยู่ด้านบน แผ่นข่ายพลังทั้งสองไม่เพียงดูดซาบพลังงานจากผลึกศิลามันยังดูดซาบปราณวิญญาณรอบทิศทำให้ท้องฟ้าเหนือเมืองน้ำแข็งโบราณเกิดวังวนขนาดยักษ์ย้ายวังวนที่ปรากฏหมุนวนเชื่องช้าดูดซาบเอาปราณวิญญาณจำนวนมหาศาลภายโลกจนก่อเกิดเป็นเส้นลำแสงยิงตรงลงไปยังแผ่นข่ายพลังที่อยู่เบื้องล่าง ท่านผู้นำวิหารหากเป็นเช่นนี้ต่อไปพวกเราได้เสียผลึกศิลามหาศาลแน่ เหงื่อกายชายวัยกลางคนพรั่งพรูจากที่แผ่นข่ายพลังทั้งสองดูดกลืนพลังงานอย่างบ้าคลั่งยิ่งนานไปมันยิ่งดูดซาบเร็วขึ้นและมากขึ้นราวกับเป็นปีศาจกลืนมหาสมุทร หากผลึกศิลาหมดก็ให้เอากับข้าหากปล่อยให้เฉินเซี่ยงหนีไปได้ตอนนี้8 ปีที่ผ่านมาของเราย่อมสูญเปล่าแผนการจู่โจมเฉินวูแผ่นดินใหญ่จะพังพินาศเหตุที่ชายชราไม่อาจปล่อยให้เฉินเซี่ยงหลุดจากผนึกออกไปได้เพราะมันไม่มีทางเลือกมันจำต้องใช้ผลึกศิลาต่อไม่อย่างนั้นแผนการของมันจะล้มเหลว ข่าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วทำให้ผู้คนคิดว่าเฉินเซี่ยงกำลังจะทะลวงผนึกออกมาส่งผลให้ขุมกำลังต่างๆที่วางแผนจะจู่โจมเฉินวูแผ่นดินใหญ่ต้องหยุดชะงักเพราะหากเทพสังหารอย่างเฉินเซี่ยงออกมาการที่พวกมันเข้าจู่โจมเฉินวูแผ่นดินใหญ่ก็เท่ากับรนหาที่ตาย แม้นิกายสยบมังกรจะเพิ่งก่อตั้งแต่คนภายนอกไม่รู้ว่าความแข็งแกร่งของนิกายสยบมังกรอยู่ระดับใด ดังนั้นต่อประมุขนิกายอย่างเฉินเซี่ยงไม่อยู่ผู้คนก็ไม่กล้าจู่โจมพวกมันกลัวเฉินเซี่ยงจะหลุดจากผนึกและกลัวว่าเฉินเซี่ยงจะนำนิกายสยบมังกรที่ลึกลับและน่าเกรงขามบุกตะลุยไปทั่วทุกพื้นที่ซึ่งผู้ที่หวาดกลัวกับเหตุการณ์นั้นมากที่สุดย่อมเป็นปีศาจและอสูร เมื่อผู้คนคิดว่าเฉินเซี่ยงจะออกมาภายในใจกลับปรากฏความรู้สึกซับซ้อนหลากหลายโดยเฉพาะเหล่าผู้เชี่ยวชาญของขุมกำลังต่างๆยามนี้เฉินเซี่ยงยังคงนอนอยู่ภายในผนึกอย่างสงบแต่ด้วยความเงียบโดยไร้ซึ่งสัญญาณของความทุกข์ตรมแห่งนิพพานทำให้เฉินเซี่ยงเริ่มหมดความอดทนเพราะหากความทุกข์ตรมแห่งนิพพานไม่ปรากฏแผนทั้งหมดของเขาย่อมพินาศ หรือจะเป็นความทุกข์ตรมแห่งนิพพาน สถานการณ์แบบนี้เหมือนกับความทุกข์ตรมแห่งนิพพานเป็นอย่างมาก ไม่น่าใช่เพราะมันไร้ซึ่งพลังแห่งความทุกข์ตรมหากเป็นความทุกข์ตรมแห่งนิพพานจริงข่ายพลังย่อมไม่ดูดซับพลังงานจากผลึกศิลาของเรานั่นหมายความว่าเฉินเซี่ยงใช้วิธีการบางอย่างเพื่อลดทอนความแข็งแกร่งของผนึกเราหากมันทำแบบนั้นได้ทรัพยากรของเราก็จะหมดและไม่อาจคงผนึกไว้ได้ต่อเด็กนั่นไร้กาจ เราต้องไม่ให้มันทำสำเร็จไม่งั้นมันได้หนีไปแน่ ผู้นำวิหารขบคิด แต่สิ่งที่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากความทุกข์ตรมแห่งนิพพานเพียงแต่เป็นความทุกข์ตรมที่แตกต่างจากทั่วไปต่อให้เป็นผู้นำวิหารเพลิงพระเจ้าย่อมไม่เคยทราบมาก่อนดังนั้นมันจึงคิดว่าไม่ใช่ความทุกข์ตรมแห่งนิพพาน ไม่นานนักเฉินเซี่ยงที่นอนอยู่บนพื้นพลันผุดลุกนั่งอย่างรวดเร็วเพราะเขาเห็นเงาร่างโปร่งใสคล้ายคนกำลังปรากฏเงาร่างของมันกำลังชัดเจนขึ้นอย่างช้าๆ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ